มาเล่นคลองนะ
อันนี้ลง
อ่ะ ผ่านไป รถ
ลึกจริง
ลึกลึก <laughs> เบี้ยมึงไอ้นั่นละ
ใช่เตะกูล่ะ อุ้ยลึก
เออ
เราจะลงตรงไหนดี
น้ำลึกอะตัว
ไม่ลึก พอดีพอดี
แลเม็ดหัว
เราจะลงฝั่งนี้หรือว่าลงฝั่งนั้น
เม็ดหัว
เอาแล้วทำไมน้ำมันขึ้นอ่ะ
แมน โอ้โห น้ำ
ก็ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเล่นตื้นๆก็ได้เดี๋ยวเล่นตรงฝั่งนี้
มันก็ยังลึกตัว
แต่ว่าเจลงได้นะ
เขาก็ลงได้อยู่
เจว่ายน้ำได้
โอ้ย แต่ว่าคลาดนี่
อุ้ยลึกจริง
เรื่องแบบ อ๋อนี่เหรอเศษแก้ว
ใช่ น้ำลึกนะทุกคน นั่น ดูเห็นปลาด้วย
ลึกนะเม็ดหัวเลย
น้ำหนิงหนิง อ้าว ถ่ายที ถ่ายกูด้วย ให้
เอาท่ายดิ
เห็นหน้ากู ให้เห็นชุดก่อน
ท่ายดิพี่
ให้เห็นหน้าให้เห็นชุด เอ้า นี่เล่นน้ำนะ อย่างนี่ใส่นี่ชุดเดิมเปล่า
ลึก
ชุดเดิมเลย
อ๋อไม่ใช่ชุดเดิม
เอาให้เห็นหน้า
ชุด
อุ้ย
ร9
ลึกจะเล่นเหรอพี่
กับ กางเกงนี้
เล่นได้เดี๋ยวเจลองลงก่อน
ตัวว่ายเป็นแน่นะ
เป็นทำไมคะกลัวล่ะว่ายเป็นไหม
เป็นอยู่
เหรอ เดี๋ยว
มึงสิทายจังสั้นติหึ
เบียร์ก็ลงด้วยก็ได้
เสียถ่ายจังใดเล่า
เบียร์ก็ลงตื้นๆก็ได้ถ้ากลัว
อ้อตาย เอา
ไม่ต้อง
ไอ้นี่ก่อน
ไม่ ก๊อตไอรีเพย์ก๊อตนี้ก่อน
เบียร์ลงเล่นด้วยนะ
นี่ เข้ามาอยู่ในน้ำแล้วนะ
เดี๋ยวลอง
แม่โป่งย่อยเลย
ดูก่อนว่ามัน ลึกแค่ไหน
มันลึกจริง
แค่นี้
นั่นแฟนลงไปแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวก็ไปอีกตรงนั้น
ไปไหน
มันเม็ด
เอ้า มึงไม่เล่นก็ท่าไอ้ที เอาเร็ว
เออ
เอา
มันพัดได้ไหม
ครับ
วังนะ
พอขึ้นได้ไหม้
โอ
ขึ้นได้ไหม
ลึกจริง ขึ้นได้
นี่ขนาดปองใหญ่ยังมิด
แมน
เอ้ยเห็นหน้าจี
ไม่เป็นไร
เออไม่เสียหายหรอไหม โบน
เบียร์มาลง เร็ว
เบียร์มันไม่ลง
ลง
โอ้โหวานไม่ตก
เออ
เร็วลงมา
แล้วไม่ให้มันใส่กาปะเดียว แล้วใครจะถ่ายคลิปให้
ก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้
ถ่ายได้เล่นทั้งทีนะ
มามามา
เจก็เล่นกับบอลก็ได้
เล่นด้วยกัน สนุกดี
น้ำกำลังลง
อันนี้ผมออกผมใส่ผ้าเรา ลงไปว่ายไหม
ได้ ไป กล้ากระโดดไหม
กล้า
ก็กล้า
เอาท่ายตอนกระโดด ตัวดูก่อนได้ไหม
ไม่
เอาเบียร์ท่ายตอนกระโดด
หนึ่ง
สองสาม
แล้ว อุ้ย
มันพัดไปนะ ว่ายมาด้วย เออท่ายตอนกูโดดด้วย
เดี๋ยวโดนกดค้างเน่ เดี๋ยวกดค้างเน่
ก็ทางคือ
ถ้าเราไปดูคลิป
มาเจ็ดเมม
หน้าหลุดไปเลยแหละมาเบียร์มา มาเล่นก่อน
เล่นเถอะ
น้ำมิ่นเหมือนหัวดอ
เนาะ เดี๋ยวค่อยไปอาบอีก ไป
ไม่เอา
ช่างเถอะให้มันเป็นตากล้องให้เราไง
ไม่ เร็ว
โอ้ยทำไม
ให้กล้าเห็นด้วยไง
ไม่ต้องไม่ นั่น เบิ่งน้องก่อน
เฮ้ย ป่า
รีบลงเห็นแต่กางเกงใน
ป่าทู
ลึก
โอ้ พื้นน้ำเฮ้ยเรา
หวังนะมึงยังไม่ค่อยแข้งอยู่
ไอ้นั่นดิ ถ่ายบรรยากาศ รอบ น้ำเหม็นชิบหาย ชิบหายชิบหาย น้ำ
เฮ้ย
โดน โดดไหม
โดด
เฮ้ยโดดผ่าน
ไหน
เออ
เหมือนตัวเคยไหม
เคยเอาไปไปไปโดด
จริง
เฮ้ย
เดี๋ยวจีท้ายอยู่ตรงเนี้ย
โดดแล้วว่ายกลับมายังไงวะ
ตัวเคยโดดเนี่ยเหรอ
ใช่
เคยตอนที่น้ำมันไม่ลึกพันนี้ มึงก็โดดมาตรงนี้โดดมาตรงนี้ เร็ว
ไป
เบียร์
ก็โดดก็โดด
เดี๋ยว
เออ
เร็ว นั่นขึ้นไปแล้ว
น้ำ
เอาเร็วเร็ว ระวังโดดได้ดีๆกันพี่
โดด
เอาแล้วจะโดดยังไง
ตัวกล้าไหมอ่ะ
จะให้โดดจริงเหรอ
ไม่รู้ บอลว่ายน้ำยังไม่ค่อยแข็ง
ตัวล่ะ โดดก่อนเหรอ ฮะ
ระวัง แล้วพื้ไม่โดดมาฝั่งนี้
ไม่เดี๋ยวมันโดนก้อนหิน
โดดมาแล้วก็มาเลย อย่าไปตรงนั้นตะ
ทำไม
ให้บอลมาฝั่งนี้จะได้ว่ายมา
ก็ได้เดี๋ยวว่ายไปตรงนั้น
ตัวเคยแน่เหรอ
ให้มัน
เคย
แหนน
แต่ว่าไม่ได้โดดนานแล้ว เอออย่าลืมอันนะ นั่นอัดอยู่
อาร์ตอยู่
หนึ่ง
ตายแล้วภาพหลุดตายแน่
หนึ่งสองสาม
นะ กล้าไหม
ได้ครับ
เออ อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> ว่าล้อ
คือแบบ
แล้วมันมีถามไหม
เอาเร็วเร็ว เจ
ตัวมาโดดโดดพร้อมกันใหม่มา
เอา แล้วเจมาโดดก่อน เดี๋ยวค่อยโดดพร้อมกัน
ไม่อันนี้เตรียมไม่ได้
เอา
มันได้อยู่ใช่ไหมตัว
ฮะมันได้ครับ
ได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ย
น้ำลึกไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ยอยากโดดเลยอ่ะ
มา
เออจะได้ถ่ายคลิป
ไม่มีชุดเปลี่ยนนะดิ
มาหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
เอาเจเอา
ไม่ลึก
เห็นตอนเจโดนไหม
เอาน้ำกระเด็นชูดมาเลย
มา เบียร์เลิกถ่ายก่อนก็ได้ เอาเถอะ
เดี๋ยวกูถ่ายให้
สนุก สนุกดี
จะได้เห็นผามึงไง
มือ
เก็บไว้เป็นความทรงจำ
เอาก๊อตค้างไว้ก่อน
นะเดี๋ยวจะค้างไว้ก่อน